สภาเทศบาลตำบลสามแยก อดีตประธานสภาเทศบาลสามแยก และ เลขานุการ ท่านวิสันเดชเสนพรรคไทยนา ผมคิดว่า ผมจะนำปัญหา สิ่งที่พี่น้องต้องการ ได้จากพี่น้องโดยตรงนำสู่คณะผู้บริหารได้เพราะว่าเป็นพรรคเดียวกัน ที่ชาวเขตเทศบาลเขตตำบลต่างๆที่มีความเดือดร้อน ผมคิดว่า ผมประสบการณ์ทางการเมืองเขา กับพี่น้องและผู้บริหารได้ยี่สิบ ธันวาคม พี่น้องจะมีบัตรสองใบ ใบหนึ่งเลือกท่านนายก เบอร์หนึ่งท่านวิเชียรสมวงศ์แล้วอีกใบหนึ่งจะเลือกสมาชิกสภาจังหวัดยโสธรเขตหนึ่ง เลือกเบอร์สี่เด้อ ผมได้เบอร์สี่ จำกันให้แม่นอย่างที่ผมล่วงเกิน ก็ขอให้พี่น้องให้อภัย หลังเรื่องวันที่ยี่สิบ ขอให้พี่ให้น้อง เข้าคู่หาอย่าลืมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรเบอร์หนึ่ง